ขอพลังงานวันที่ 10 มกราคม 2567 ให้กับชาวธาตุน้ำ สามไม้เท้า การรอคอยฟังข่าว The Fool การเป็นอิสระเสรีนะคะ มีความสุขกายสบายใจ เด็ก ไม้เท้า พลังงานในวันที่ 10 ของคุณเป็นอะไรที่สบายๆ ชิลๆนะคะ คุณอาจจะมีการรอคอยนะคะ เรื่องข่าวดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องงาน บางท่านบางรายอาจจะมีการอยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะสมัครงานใหม่ หรือ อยากเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในชีวิต ความท้าทายในชีวิตอะไรประมาณนี้นะ หรือบางท่านบางรายที่ตกงานอยู่ว่างงานอยู่นะคะ ที่คุณรอคอยฟังข่าวดีเรื่องงานนั้น คุณจะได้งานนะคะเนี่ย เด็กไม้เท้า คุณจะได้งาน คุณจะได้เริ่มงานใหม่นะ หรือคุณจะได้เริ่มไอเดียใหม่ๆ เริ่มธุรกิจใหม่ๆ เริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ